ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPUMe ด้วยนะครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพรีวิวนะครับตัว iOS 14 นะครับ ที่ผมได้ทดลองใช้มาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะครับ จะมาดูกันนะครับว่า iOS 14 มันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ลองใช้มา หนึ่ง อาทิตย์ ผมจะพูดเป็นความรู้สึกนะครับ แล้วก็ไม่ได้หยิบมาทุกฟังก์ชันนะครับของ iOS 14 ก็โดยจะหยิบมาเฉพาะฟังก์ชันที่ผมได้ใช้บ่อยใช้ประจำนะครับสำหรับการทดลองใช้ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมา จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับฟีเจอร์แรกนะครับ ก็คือแอป Library นะครับ เราก็จะเปิดด้วยการปัดมาฝั่งขวาสุดนะครับ ก็จะเจอแอป Library แบบนี้ มันก็คือจะเป็นการจัดหมวดหมู่ของแอปที่มีในเครื่องของเรานะครับ ไว้หมดเลย เช่นเกมนะครับ มันก็จะจัดหมวดหมู่ของเกมนะครับ ไว้ในแอป Library ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมีแต่เกมใน Library หรือว่า Utility นะครับ ก็จะมีพวกของ Utility ทั้งหมด หรือว่าจะเป็น Lifestyle นะครับ ก็คือจะเป็นพวก Shopping อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะจัดไว้ให้อยู่ในกล่องเดียวกัน โดยมันจะเรียงจากที่เราเข้าบ่อยสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้ที่เราเข้าบ่อยสุดนะครับ ก็คือแอป Shopping ผมก็จะเข้าเป็น Shopee บ่อยสุด มันก็จะจัดไว้ให้อยู่ตรงซ้ายสุดนะครับ แล้วส่วนพวกที่เหลือเราก็สามารถกดเข้าไปในตรงกล่องมัน แล้วมันก็จะขึ้นมาหมดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราหาแอปไม่เจอ เราก็สามารถกด ค้นหาตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเรียงตามแอปแบบตัวอักษรนะครับ ก็คือตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z หรือว่าจะเป็นตัว sharp เลยนะครับ ที่เป็นภาษาอื่นหรือว่าตัวเลขนะครับ หรือว่าตัวเลขนะครับ หรือว่าถ้าเราหาไม่เจอจริงๆเราก็สามารถพิมพ์หาได้นะครับ ว่าเราอยาก จะไปหาแอปไหน แบบนี้ ก็สะดวกมากขึ้นนะครับสำหรับแอป Library แต่ว่ามันตื่นเต้นหรือว่ามันว้าวไหมมันก็เฉยๆครับสำหรับผม แต่ว่าเปิดมาแบบนี้มันทำให้นึกถึง Windows Phone เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้ Windows Phone มากๆเลยครับ ในสมัยก่อน ก่อนที่จะมาใช้ iOS ผมก็ใช้เป็น Nokia มาก่อนนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว Widget นะครับ ตัวนี้ผมก็ ชอบมากๆเลยนะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Android เขาก็มีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ iPhone ก็เพิ่งมีในตัว iOS 14 นะครับ ที่มันสามารถเอา Widget นะครับ มาไว้ตรงหน้าจอหลักของเราได้นะครับ แบบนี้นะครับที่ผมใส่ไว้ แต่ว่า Widget นะครับ มันก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีแต่พวกเป็นของ Apple เองนะครับ ที่เขามีใส่มาให้ โดยถ้าเราอยากเพิ่ม Widget เราก็สามารถเพิ่มได้ครับ ก็กดแช่ไว้แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากเพิ่ม Widget เราก็สามารถกดปุ่มบวกข้างบนได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถเพิ่มได้ในสิ่งที่เราอยากได้นะครับ แล้วมันก็ยังสามารถเอา widget นะครับ มาไว้ในกล่องเดียวกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามันมาทับกันนะครับ ผมก็ลากมาทับกันเลยแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วให้เราปัดขึ้นแบบนี้ครับ มันก็จะโชว์เป็นตัววิดเจ็ตตัวอื่นที่เราได้ทำการเอามาซ้อนกันไว้นะครับ ก็เอามาไว้หน้าจอได้เหมือนเดิมครับ ก็ลากมาเลยแบบนี้ นี่ มันก็จะทำให้หน้าจอเราดูไม่รกนะครับ โดยเราก็ยังสามารถเปลี่ยนไปดูตัวอื่นได้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือทำออกมาครั้งแรก แล้วก็ทำออกมาได้ดีเลยสำหรับผม แต่ข้อเสียของมันก็คือมันยังมีน้อยอยู่นะครับ มันก็ยังไม่หลากหลายเหมือนฝั่ง Android เขาที่เขามีมาก่อนหน้านานพอสมควรนะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มหน้าวิดเจ็ตในนี้โดยการกดตรงหน้าจอค้างไว้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาบวกตรงด้านบนเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็สามารถเพิ่มได้เลยครับ แบบ แล้วก็เลือกขนาดได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็น ตัว เล็กหรือว่าจะเป็นตัวยาว หรือว่าจะเป็นตัวใหญ่เลย ผมจะลองเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ add widget เลย นี่ครับ แล้วก็กด เรียบร้อยครับสำหรับการเพิ่ม widget มันก็จะทำให้โทรศัพท์ของเรามันดูน่าใช้มากขึ้น หาอะไรต่างๆ ก็จะดูได้ดีมากขึ้นนะครับ เราก็ไม่ต้องกดปัดมาฝั่งซ้ายตลอดไป ต่อไปนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ใน iOS 14 ก็คือ Picture to Picture ครับ มันคืออะไร มันก็คือเวลาที่เราดูวิดีโออะครับ แล้วเราอยากจะเปิดไปหน้าอื่น ถ้าเป็นปกติใน iOS สิบสาม หรือต่ำกว่านั้น พอเราเปิดวิดีโอแล้วเรากดออก มันก็จะออกหมดนะครับ แต่ว่าในตัวนี้ Picture to Picture ใน iOS 14 มันก็คือการที่เราดูวิดีโอ แต่ว่าเราอยากไปเล่นแอปอื่นด้วย มันก็จะสามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด YouTube ก่อนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันยังไม่รองรับทุกแอปนะครับ มันก็ยังมีแค่บางแอปที่มันรองรับแล้วก็ไม่รองรับ เช่น Netflix อะไรแบบนี้มันก็รองรับนะครับ ส่วนถ้าอยากดู YouTube ต้องดูใน Safari เท่านั้นครับ ถ้าดูในแอปก็คือยังไม่รองรับในแอป แต่ว่าใน Safari สามารถทำได้ครับ เช่นเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับ แต่ว่าผมขอลดเสียงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ แบบนี้ อ่า นี่ผมเปิดเพลงแล้วนะครับ ผมเปิดเพลงแต่ว่าผมอยากไป เล่น Facebook ด้วยอ่าผมก็จะเปิดให้มันเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นตรงมุมซ้ายบนข้างล่างนะครับ จะมีปุ่มของมันแล้วก็กด เรียบร้อยครับ ก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ว่าเราอยากเอาไปอยู่ตรงไหนอ่าผมจะลองเปิดแล้วก็เล่น Facebook ไปด้วย ลื่นๆเลยนะครับ นี่ขนาดเป็น iOS 14 ใน iPhone หก เอส ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็ยังสามารถทำได้ลื่นๆเลยครับสำหรับ Picture to Picture แต่ข้อเสียของมันก็คือมันยังทำได้แค่ หน้าเดียว ส่วนฝั่ง Android เขาไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หน้าแล้วนะครับสำหรับ Android ส่วน iOS ก็หน้าเดียวต่อไปนะครับ ในข้อจำกัดหลายๆอย่างของตัวเครื่องของมันนะครับ ก็สามารถทำได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว เพราะว่ามันสามารถทำได้ลื่นๆเลย แล้วมันก็ยังสามารถปรับขนาดของจอแสดงผลได้นะครับ นี่ครับ ปรับให้เล็ก หรือว่าจะเอาให้ใหญ่ หรือว่าเอากลางๆ ก็สามารถทำได้ครับ หรือว่าถ้าเราอยากปิดไป แต่ว่าเราอยากให้เสียงมันยังอยู่ เราก็สามารถปัดมาไว้ฝั่งขวาได้นะครับ ปัดมาไว้ มุมฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ เสียงมันก็จะยังอยู่ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนวิดีโอก่อน ต้องไปเอาวิดีโอที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่นะครับ ต้องเป็นวิดีโอของตัวเองครับ ถึงไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่นะครับ นี่ครับ เสียงก็ยังอยู่นะครับ ไม่หายไปไหน คือมันดีมากๆเลยครับ มันทำมาครั้งแรกแล้วมันก็ดีเลย แล้วก็ยังสามารถ เปิดดูวิดีโอตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถเล่นเกมไปด้วยได้นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเล่นเกมแล้วอยากจะดู ยูทูบเบอร์ที่เป็นสาย cast เกมไปด้วย หรือว่าศึกษาข้อมูล ไอเทมต่างๆไปด้วยในเกม ศึกษาตัวละครต่างๆไปด้วย ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวแสดงสถานะการเปิดไมค์หรือว่าการเปิดกล้องนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถรู้ได้ว่าแอปไหนมันเปิดไมค์หรือว่าแอปไหนมันเปิดกล้อง เพราะว่าเราจะเช็คได้ว่าแอปตัวเนี้ยมันจะเก็บเสียงของเรานะ มันจะดูฟังเสียงของเรานะ มันจะแอบฟังของเรานะ อะไรแบบเนี้ย มันจะสามารถทำได้ครับ เช่นเดี๋ยวผมจะลองเปิดกล้องนะครับ แล้วมันก็จะมีจุด จุดสีเขียวๆอะครับ ถ้าเปิดกล้องจะเป็นจุดสีเขียว อยู่ตรงมุมขวาบนเห็นไหมครับ ถ้าเปิดกล้องจะเป็นจุดสีเขียวนะครับ ส่วนถ้าเปิดไมค์นะครับ นี่ครับ จะเป็นจุดสีส้มขึ้นนะครับ ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ สำหรับฟีเจอร์นี้เราสามารถรู้ได้ว่าแอปเนี้ยมันจะเก็บเสียงของเรา หรือว่ามันจะเก็บรูปกล้องของเรานะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าแอปนี้มันโอเค มันเป็นแบบนี้ ต่อไปจะเป็น Siri แบบใหม่นะครับ ก็คือเขาปรับปรุงใหม่นะครับ รูปแบบใหม่นะครับ มันจะไม่ขึ้นมาเต็มจอเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ มันจะขึ้นมาเป็นแค่จุดกลมๆตรงใต้จอเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ สวัสดี Siri แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นแค่
ฉันไม่พบนะในแอปรายชื่อของคุณ
วงกลมๆตรง ด้านล่างหน้าจอนะครับแล้วก็เวลาเรากดค้นหานะครับ
คุณต้อง
มันก็จะไม่ขึ้นมาเต็มจอเหมือนกัน มันก็จะขึ้นมาแค่เป็น pop-up ขึ้นในหน้าจอเท่านั้นนะครับ หิวข้าว
ฉันช่วยคุณเรื่องนั้นได้นะ โอเค นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
นี่ครับ ถ้าเราพูดค้นหาใน Siri มันก็จะขึ้นมาเป็น pop-up บนหน้าจอแบบนี้ครับ ก็สามารถเลื่อนดูได้ว่าเราอยากกินอะไร หรือว่าเราอยากค้นหาอะไร มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ต่อไปนะครับ ก็ยังมี Translate นะครับ มาให้ด้วย ก็คือจะเป็น Translate ของ Apple เอง แต่ว่ามันยังไม่มีภาษาไทยให้เราใช้กันนะครับ สำหรับ Translate ก็เป็น Translate ที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถกดพูดแล้วเรามันก็จะแปลภาษาให้เราเลย แต่ว่าภาษามันยังไม่รองรับภาษาไทย ก็ต้องรออัปเดตอีก น่าจะประมาณอีกสักสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวมันก็อัปเดตให้เราละ นี่ครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ คือผมอยากให้มีนานแล้วมากๆเลยนะครับ ส่วนฝั่ง Android เขาก็มีใช้ไปจนไม่รู้จะพูดยังไงละ <laughs> iPhone ก็เพิ่งมีใน iOS สิบสี่ นั่นก็คือครับ ฟีเจอร์การโทรเข้าแบบใหม่นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราดูหนังเราทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ ในโทรศัพท์ แล้วมีคนโทรเข้า ถ้าเป็นใน iOS สิบสาม มันก็จะเด้งไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากจะกดรับหรือว่ากดวางเท่านั้น แต่การโทรเข้าแบบใหม่นะครับ มันจะเป็น pop-up เด้งขึ้นบนหน้าจอนะครับ ด้านบน ก็คือเราสามารถจะกดรับก็ได้ หรือว่าเราจะกดวาง เราก็สามารถปัดขึ้นไปได้ มันก็จะไม่เป็นการตัดสายนะครับ มันก็จะเป็นแค่การพักไว้เฉยๆ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ คือมันดีมากๆเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ เล่นเกม บ่อยมาก แล้วก็ชอบมีคนโทรเข้าบ่อยๆนะครับ มันก็อาจจะทำให้เราหัวร้อนในขณะนั้นได้ แต่ใน การโทรเข้าแบบใหม่นี้ก็จะตัดตรงนั้นไปนะครับ นี่นะครับ สมมุติว่าเรากำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วมีสายโทรเข้านะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เกมเราก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้ หรือเราจะเลือกกดรับก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกกดวาง แต่ว่าถ้าเรายังไม่อยากจะทำอะไรในตอนนั้น คือเราอยากเล่นเกมต่อก่อน แต่ว่าเรายังไม่อยากรับสาย แล้วก็ไม่อยากให้มันวาง เราก็ปัดขึ้นแบบนี้ เนี่ยเสียงเกมเราก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการตัดสายของคนโทรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องที่ผมโทร เนี่ยนะครับ มันก็ยังโทรอยู่ แต่ว่าเกมของเราก็ยังเล่นต่อไป มันไม่ได้เป็นการตัดสายแต่อย่างใดนะครับ อยากให้มีนานมากแล้วครับสำหรับฟีเจอร์นี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายฟีเจอร์นะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ในส่วนตรงนั้นผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เอานำมาพูดในตรงนี้ ก็คือมันก็จะมี Safari ที่ดีขึ้นนะครับ ปลอดภัยขึ้น หรือว่าจะมี AirPods นะครับ ที่จะทำให้ AirPods ของเรานะครับ เป็นเสียงรอบทิศทางเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นตัว Car Key ที่เอาไว้ควบคุมรถของเรานะครับ ผมก็ไม่ได้เอามาพูดหมดนะครับ เพราะว่าผมจะเอามาพูดแต่เฉพาะที่ผมใช้จริงๆ ที่ผมทดลองใช้มาในหนึ่งอาทิตย์ที่ผมทดลองใช้มานะครับ ผมก็จะเอามาพูดแค่ตรงนั้น ส่วนฟีเจอร์อื่นๆอะไร ถ้าเพื่อนๆอยากดูหรือว่าอยากสอบถามอะไร ก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะนำมาตอบเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ รอติดตามว่าคลิปต่อไปผมจะเป็นอะไร หรือว่าอยากให้ผมทำอะไร เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะนำมาทำให้เพื่อนๆได้ดูแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ